อ่ะโอเคขออนุญาตเข้าประเด็นนะเบลล่าเนาะ
ได้ค่ะ
กระแสดราม่านางเอกกลัวมอค่ะ
<chuckles>
โยงมายังเราเต็มๆเลย เป็นไงบ้าง
ก็ ความจริงแล้วเบลไม่ได้ตามดูด้วยตัวเองทั้งหมดอะนะคะ ก็แต่ก็พอจะทราบเรื่องค่ะ ก็ค่อนข้างจะประหลาดใจกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอสมควรนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวเบลนะ ตอนที่เราได้เจอกันตอนที่มีโอกาสเจอกัน ก็ก็คุยกันดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเบลก็ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วย ส่วนเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอะเบลขอไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกัน เพราะว่าคือเบลไม่อยากจะต่อความให้มันเพิ่มขึ้นไปอีก หรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรที่มันอาจจะไปกระทบกระเทือนคนอื่นต่อไปค่ะเพราะว่า
แต่เอาจริงๆวันนั้นวันนั้นตกใจมากพอมีชื่อเราปรากฏขึ้นมาว่าอาจจะมีชื่อบอใบไม้เบลล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อย่างที่บอกก็มันก็ค่อนข้างประหลาดใจอยู่นิดนึงอะค่ะ แต่ว่าก็ก็อืมสำหรับเบลนะเบลรู้สึกว่าทุกคนอะคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่ว่าเราโตมาในสายงานเดียวกันนะคะ แล้วเราก็มองเห็นกันมาตลอดฉะนั้นคือ ไม่ว่าเรื่องดราม่ามันจะเกิดขึ้นกับเบลหรือว่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นก็ตามอะเบลไม่สบายใจด้วยกันทั้งนั้นคือแบบไม่อยากให้มันมีประเด็นอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาเลย
แต่เบลก็ยืน เบลก็ยืนยันว่าเบลไม่เคยมีปัญหาอะไรกับ
ใช่เลย
ทั้งหมดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะสำหรับตัวเบลไม่เคยมีปัญหากับใคร
เบลล่า
แต่ว่ามันมันก็มีการขุดคลิปต่างๆในอดีตออกมาอะไรเงี้ยเบลเบลว่าไงบ้าง
อย่างอย่างอีเวนต์งานนั้นนะเบลเล่าถึงเบื้องหลังหน่อยมันค่อนข้างเป็นประเด็น
เออ
อีเวนต์งานนี้
คืองานนั้นมันนานมากแล้วอะแล้วพอแบบทุกคนขุดคลิปเอ่อแบบแชร์คลิปอะไรอย่างงี้แชร์รูปเบลเห็นแล้วเบลเขินตัวเองค่ะ <chuckles> คือทุกคนแบบ
ไม่ได้เหตุว่ามันนาน
ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องแชร์อีกแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ
เออ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าคือเหมือนว่าแย่งซีนแต่จริงๆแล้วมันเกิดการที่กระโปรงเราขาดเราเลยจำเป็นต้องไปเปลี่ยนกระโปรงใช่ไหมในงานนั้นน่ะ
ก็ก็คือความจริงเรื่องมันนานมากแล้วเบลคือไม่อยากพูดอะไร เพราะว่าคือมันเราอาจจะจำ detail ได้ไม่ได้ทั้งหมด หรือว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ก็ไม่ขอพูดอะไรดีกว่าค่ะ
แต่ก็มี organize ออกมาชี้แจงแทนเราแล้วว่าแบบว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไงใช่ไหมเบลเบลได้ดูแล้วใช่
เบลเห็นอะไร
ได้รู้เรื่องนี้
ไหม
ก็ได้ได้เห็นค่ะได้เห็นค่ะ
ซึ่งมันเป็นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าที่เขาออกมาบอก
จริงๆจริง
ก็อย่างที่บอกเบลแบบไม่อยากจะพูดอะไรต่อแล้วแบบกลัวมันจะไปกระทบกระเทือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติ
ๆอะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนชุดวันนั้นนะคะ
อะไรนะคะ
อะไรต้องเปลี่ยนชุดวันนั้นเพราะอะไรอะคะเบล
โอ้ยอย่างที่บอกอ่ะมัน
อ่า จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้น
เบลเบลไม่อยากพูดถึงเรื่องวันนั้นแล้วแหละอืม
เบลเบลว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคนอาจจะเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่า คนที่ร่วมงานกับเราอะ
ก็อันนี้ในส่วนของคนอื่นเบลไม่ทราบนะ แต่ว่าคือเหมือนอ่ะส่วนตัวเบลละกันเนาะเบลเชื่อในหลักของโลกธรรมแปดอ่ะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ฉะนั้นก็คือมีคำสรรเสริญมันก็มีคำนินทา มันเป็นเรื่องที่เบลหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเป็นเบลเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราแค่แบบมันเหมือนเราแค่ขอให้เราเชื่อว่า เราจะตั้งมั่นในความดีแล้วก็มีธรรมะนำชีวิต แค่เนี้ยเบลว่าก็โอเคแล้วอ่ะ
ส่งข้อความมาหาด้วยตอนเป็นข่าวได้คุยอะไรกัน
ใช่ค่ะ ก็มีมากกี้ที่ direct มาค่ะ นอกนั้นไม่ได้คุยกับใคร
เป็นไงไม่ได้คุยอะไรกันไหมฮะตอนนั้นที่ปากี้
เดี๋ยว
direct มาได้ตอบอะไรเขาไปไหมฮะ
ก็ตอนนั้นยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ก็แบบโอ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะ
คือนอกจากมากกี้มีแบบคนอื่นส่งข้อความมาหาเราบ้างไหม
ยังไม่ได้คุยกับใครค่ะ
อย่างอย่างเหตุการณ์นี้เบลกลัวว่าคนจะเข้าใจเราผิดไหมคะ
อืมก็เบลก็ไม่รู้อะเนาะคือแต่ว่าเบลรู้ว่าเบลรู้ว่าเบลทำอะไรอะคือ การที่เราแบบมีหลักในการนำชีวิตของเราแบบเนี้ยแล้วก็เราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอะเราจะไม่กังขาในการกระทำของตัวเอง
อย่างอย่างเบลเองตอนเกิดเป็นประเด็นอะเรารู้สึกนอยหรือว่าเครียดไหมว่าทำไมมันจะต้องแบบขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือเบลรู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอะเราต้องปล่อยผ่านค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้หลาย ๆ คนก็ยังเรียกร้องให้ทั้งสามสี่คนนะคะออกมาขอโทษเราเพราะเหมือนมันยังไม่ได้มีคำขอโทษอย่างเป็นทางการอะไรจริงจังนอกจากมากกี้ที่แบบพูดเอ่ยชื่อเราจริงๆ
อันนี้เบลก็ไม่รู้ว่าเนาะมันเป็นส่วนของคนอื่น แต่ว่าในส่วนของตัวเบลเบลรู้สึกว่าในการทั้งทำงานหรือการใช้ชีวิตอะเราก็คือรับผิดชอบตัวเราเองอะเราโฟกัสที่ตัวเราเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุดไม่ทำตัวให้ผู้อื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อยผ่าน
เบลปกติในการทำงานเบลต้องมีโอกาสเจอกับทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
ปกติเวลาทำงานเจอเวลาเจอกันเป็นยังไงครับบรรยากาศในการทำงาน
คือก็ทุกคนก็คุยดีกับเบลอะค่ะ ก็ปกติค่ะ
อ่า
อ่ายืนยันว่าเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครใดๆนะ
อะไรกัน
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
อย่างการแย่งซีนนะคะคิดว่าในวงการบันเทิงเองมีไหมคะ
เบล
หนัก
เบลเคย
มากคำถาม
เออเบลเบลเบลเคยเจอไหมอ่ะเดี๋ยว
เอาเป็นว่าแบบเหมือนทุกงานมันก็มีมีอะไรมีความน่ากลัวมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ละคนต้องเจอไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามอะเบลเชื่อว่ามันต้องมีอยู่แล้วอะค่ะ
เราเราเราตั้งรับยังไงเบลกับเรื่องที่มันจะเข้ามาต่างๆนานาอะไรทุกอย่าง
ก็เราก็รู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่แหละอืม
จริงๆพอหลังจากนี้ไปพอจะต้องร่วมงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่แก๊งนั้นเนี่ยเรามีความนอยหรือมีความหวาดระแวงไหมว่าเออมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คนเอาไปพูดต่อเนี่ยตรงนี้เบล
เออ ก็
อย่างที่เบลบอกอะเบลมีหลักในการยึดนำชีวิตของเบลอะค่ะ แล้วก็เบลก็รู้ว่าสิ่งที่เบลกำลังทำอยู่มันคืออะไร
อ่า
ต่อไปมันจะกลายเป็นว่าแบบคนจะยิ่งจับตามองเวลาที่เราเออเจอ
จับตามองเวลาเกิด
เวลา
กัน
อ่า
ออกงานอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบกังวลไหมอ่ะ
อ่า
ยืนกลางอะไรเงี้ย
เราก็เป็นปกติของเราอย่างเงี้ยแหละค่ะอืม
อ่าอย่างงานบอลช่องวันอาทิตย์นี้คนอาจจะจับตามองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเบล
พอรู้สึกว่าคนนี้ถูกจับตา
ก็มาเชียร์กันเยอะๆได้นะคะ
เบล
ยี่สิบหก มีนาค่ะ
อยู่อยู่ขบวนไหนกัน
ไม่รู้
รอเซอร์ไพรส์ค่ะ
เบลจากเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เลยเผยไหมว่าแบบเราไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยการทำงานของเบลอะเวลาว่างของเบลมันน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นคือเวลาว่างเบลอะเบลเลือกที่จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆ อย่างเช่น อยู่กับคุณแม่อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่สนิทหรือว่าเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกัน นอกนั้นเวลาของเบลก็คือนอนแล้วอะค่ะ แล้วก็เบลก็ไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับคนที่ไม่ได้สนิทด้วยอะไม่ได้สังสรรค์กับคนอื่น คนอื่นก็เลย อาจจะไม่ได้เห็นภาพภาพนั้น
แต่ผมก็จับตามองว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็แบบสนิทกับเบลเองเปรี้ยวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เบลก็ด้วยเรื่องของการทำงานเนี่ยแหละค่ะใช่
ไม่ได้เจอกัน
ตอนแรกคนก็โยงว่าแก๊งแตก
เออก็เกี่ยวว่าจะ
ค่ะ
ไม่ทำเป็นเรื่องอะไร ใช่
ใช่ค่ะ คืออย่างที่บอกอะทุกคนมันก็สำหรับตัวเบลอะก็คือเป็นเพื่อนทั้งหมดในวงการอย่างเงี้ย
เรียกว่ามีเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพดีกว่าเนาะ
อุ๊ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเป็นเรื่องของเวลาของเบลเนี่ยแหละงานของเบลที่มันไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะค่ะ
เบลอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับหน่อยไหมครับเพราะว่าเขาก็มีคนแบบมาปกป้องเรา
อ๋อค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วงเบลค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมาก คำถามเดียวแล้วจบเลย
ขอบคุณแฟนคลับ
เรียกว่าในทุกในทุกดราม่าก็ยังมีคนให้กำลังใจเรา
เอ่อ ไอ้ให้เอ่อ
เรื่อย
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆข้อความเลยนะคะ
เอออ่าเดี๋ยวถามเรื่อง อะไรวะขอถามเรื่องเป็นอีกหน่อยเออคนแรกของประเทศไทย
ค่ะ ก็ใช่ค่ะก็เป็นได้เป็น Friend of Fendi ค่ะก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมงานกับระดับโลกแบรนด์ระดับโลกค่ะ
เออต้องมีต้องมีภารกิจอะไรที่เราต้องทำไหมเบล
ก็หลังจากนี้ก็จะได้ไปกับ Fendi อีกเยอะมากเลยค่ะก็
อย่างงี้ต้องบินไปต่าง
follow ไปไหมเบลล่า
ฝากทุกคนติดตามด้วย
อย่างงี้ก็ต้องบินไปต่างประเทศบ่อยขึ้น
ใช่ค่ะบินไปต่างประเทศบ่อยค่ะ
ไม่ถือเป็นถือเป็นความภูมิใจยังไงบ้างแบบเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยเลย
ใช่ก็ด้วยความที่เราเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะแล้วก็ได้มาเป็น friend ของแบรนด์ที่เราชอบอีกมันก็คือแบบเหมือนดีใจคูณสองแล้วก็มันเหมือนเราก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ทำงานกับอะไรที่เป็นระดับโลกอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงานแฟชั่นโชว์ที่ไปล่าสุดก็เหมือนแบบเราไปสร้างแบบตำนานอีกแล้วแบบเขาบอกว่าสร้างมูลค่าแบบ
ก็ความจริงงานนั้นก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยไปร่วมแฟชั่นโชว์ลักษณะนี้ค่ะก็ feedback ดีก็ดีใจค่ะ
นับจากนี้เราต้องระวังเรื่องภาพลักษณ์เพิ่มขึ้นไหมเบลล่า
แฟนหลัง
ใช่ค่ะก็ทั้งเรื่องของลุคเรื่องของอะไรต่างๆด้วยค่ะส่วนมากจะเป็นแบบการแต่งตัวหรือว่าไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้งาน go inter จะเยอะขึ้นเลยไหมคะเบล งาน go inter
ก็ที่จริงเราก็มีนะคะมีที่แบบเหมือนทำโปรเจกต์เอาไว้แล้วด้วยแล้วก็ที่กำลังจะมีก็
หลังจากนี้จะต้องไปกี่
คืออันอันไหนที่มันพอเร็วๆนี้จะได้เห็นไหม ที่บอกได้แหละเออที่บอกได้
น่าจะภายในปีนี้เนาะ
อีกกี่ประเทศเบล ไปอีกกี่ประเทศ
ค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอนิดนึงค่ะแต่ว่ามีเอ่อที่ถ่ายไปเสร็จแล้วด้วยเป็นการร่วมทุนกับต่างประเทศค่ะน่าจะได้ชมสิ้นปีนี้
แน่นเลยนะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ <chuckles>